If we want to go far with God,
ถ้าเราอยากจะไปกับพระเจ้าให้ ไกลจริงๆ
we have to allow the Holy Spirit to help us change our view of ourselves.
เราจะต้องอนุญาตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยนมุมมองที่เรามีเกี่ยวกับตัวเราเองก่อน
Unless we see ourselves according to the plan of God,
เพราะว่าถ้าเราเองยังไม่เห็นตัวเองตามแผนการของ พระเจ้า
we cannot go far with God.
เราก็ไม่มีทางที่จะไปกับพระเจ้าได้ไกลหรอก
Because even if we start out in the plan of God,
ถึงแม้ว่าเราจะตัดสินใจเริ่มต้นในแผนการของ พระเจ้าแล้ว
you know, it's not gonna be a smooth journey.
แต่เราก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่เป็นเส้นทางที่ ราบรื่น
You know, there will be opportunities for offense, bitterness, and all kinds of challenges.
มันจะมีโอกาสที่เจอปัญหาความน่าท้าทาย ความหมดแรง การไม่พอใจกับสิ่งนั้นสิ่ง นี้
That's why when we see ourselves as God wants to see us,
ดังนั้นเมื่อเรา เห็นตัว
us to see,
เมื่อเราเห็นตัวเองอย่างที่พระเจ้าอยากให้เรา เห็น
you know, that, that, that renewal of the mind,
การเปลี่ยนความคิดตรงนั้น
that view will empower us to overcome challenges.
มุมมองที่เรามีเกิดขึ้นใหม่ตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถเอาชนะทุกอุปสรรค